จอดรถในห้างสรรพสินค้า และโดนคู่กรณีถอยหลังมาชน โดยที่คุณเองก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ต้องปฏิบัติตัวยังไงบ่อยครั้งที่เรานำรถไปจอดในห้างสรรพสินค้าเพื่อไปธุระ แล้วกลับออกมาปรากฏว่าเจอรถคู่กรณีถอยหลังมาชนหรือมาเบียดรถของคุณ ให้ท่านปฏิบัติดังนี้ 1. อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุโดยเด็ดขาด 2. ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน 3. ไปตามรปภ.ให้มาเป็นพยาน 4. หากคุณต้องการตรวจสอบความเสียหาย ก็ให้เคลื่อนย้ายรถ โดยต้องมีการบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้ เพื่อเป็นหลักฐาน 5. เมื่อสำรวจความเสียหายแล้ว หากไม่มีความเสียหายใดๆ คุณก็กลับบ้านได้เลย หากมีความเสียหายเกิดขึ้น ก็ให้โทรแจ้งบริษัทประกันภัย ฉะนั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุใดๆ อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายรถออกจากที่เกิดเหตุ และหลีกเลี่ยงการเจรจากับคู่กรณี ให้บริษัทประกันภัยมาเป็นผู้เจรจาและรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น